กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในดินแดนอันห่างไกลและหนาวเหน็บของขั้วโลกใต้มีเพนกวินตัวน้อยที่ชื่อว่าเพนโลอาศัยอยู่ในอาณาจักรน้ำแข็งที่สวยงามอาณาจักรแห่งนี้ ตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งหิมะขาวสะอาดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทะเลน้ำแข็งที่สะท้อนแสงอาทิตย์ในยามเช้าเป็นสีทองระยิบระยับเพนโลเกิดในครอบครัวของเพนกวินจักรพรรดิซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในอาณาจักรนี้ เพนโลนั้นเป็นเพนกวินที่ช่างสงสัย และมีความฝันอันยิ่งใหญ่แม้ว่าตัวเขาจะยังเล็กแต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความปรารถนาที่จะออกสำรวจโลกกว้างนอกเหนือจากอาณาเขตที่เขาคุ้นเคยเขาเคยได้ยินเรื่องราวจากเพื่อนๆว่ามีสถานที่ที่เรียกว่าเกาะปริศนาซึ่งตั้งอยู่ไกลออกไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่เกาะนี้เล่าลือกันว่าเป็นสถานที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์มีสัตว์หลากหลายชนิด และมีน้ำที่ไม่แข็งตัวแม้จะอยู่ใกล้กับขั้วโลกอันหนาวเย็นก็ตาม ทุกวันเพนโลจะยืนอยู่บนหน้าผาน้ำแข็งที่มองเห็นมหาสมุทรอันไกลโพ้นเขาจินตนาการถึงการเดินทางไปยังเกาะปริศนานั้น และวันหนึ่งเขาก็ทนไม่ไหวเขาตัดสินใจออกเดินทาง เพื่อค้นหาเกาะในฝันของเขาเขาบอกลาพ่อแม่ และเพื่อนๆพร้อมคำมั่นสัญญาว่าเขาจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวอันน่าทึ่ง การเดินทางของเพนโลเริ่มขึ้นเมื่อเขาออกเดินข้ามทุ่งหิมะที่ไม่มีจุดสิ้นสุดข้ามภูเขาน้ำแข็งที่สูงชัน และเผชิญกับพายุหิมะที่รุนแรงบางวันเขาต้องเจอกับลมพายุที่พัดกระหน่ำจนต้องใช้ปีกเล็กๆของเขาป้องกันหิมะจากการทับถมบางวันเขาก็ต้องว่ายน้ำในน้ำเย็นจัดท่ามกลางก้อนน้ำแข็งที่ลอยอยู่เป็นจำนวนมากแม้ว่าจะเหนื่อยล้าเพียงใดแต่เพนโลก็ไม่เคยหมดกำลังใจเพราะในหัวใจของเขามีเพียงความปรารถนาที่จะเห็นเกาะปริศนาเท่านั้น วันหนึ่งขณะที่เพนโลกำลังว่ายน้ำข้ามมหาสมุทรที่เงียบสงบทันใดนั้นเขาก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาดมาจากใต้น้ำเสียงนั้นเป็นเสียงเหมือนการร้องเพลงที่ก้องกังวานเพนโลหันไปมอง และพบว่ามีวาฬหลังค่อมตัวใหญ่โผล่ขึ้นมาจากน้ำวาฬตัวนี้ชื่อว่าลูมาลูมาเห็นเพนโลดูหลงทางและเหนื่อยล้าจึงตัดสินใจเข้ามาช่วยเหลือ เจ้าตัวน้อยเจ้ามาทำอะไรที่นี่คนเดียวล่ะ ลูมาถามด้วยเสียงที่นุ่มนวลเพนโลยิ้มและเล่าเรื่องราวการเดินทางของเขาให้ลูมาฟังรวมถึงความฝันที่จะไปถึงเกาะปริศนาลูมาฟังด้วยความสนใจและตัดสินใจที่จะช่วยเพนโลในการเดินทาง ขึ้นมาบนหลังข้าสิข้าจะพาเจ้าไปใกล้เกาะที่เจ้าตามหาลูมากล่าวเพนโลรู้สึกตื่นเต้นมากเขาปีนขึ้นไปบนหลังของลูมา และพวกเขาออกเดินทางด้วยกันลูมาว่ายน้ำไปอย่างรวดเร็วข้ามมหาสมุทรที่กว้างใหญ่เพนโลได้เห็นวิวที่งดงาม และสัตว์ทะเลที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นปลาหมึกยักษ์ที่เล่นกับกระแสน้ำปลาน้อยใหญ่ที่ว่ายรวมกันเป็นฝูงใหญ่ และแมวน้ำที่ลอยตัวอย่างสบายใจ หลังจากผ่านไปหลายวัน ในที่สุดเพนโล และลูมาก็มาถึงเกาะปริศนาที่เพนโลใฝ่ฝันมาตลอด เกาะแห่งนี้มีต้นไม้สูงใหญ่หาดทรายสีขาว และน้ำทะเลที่ใสแจ๋วเพนโลไม่เคยเห็นอะไรเช่นนี้มาก่อนที่นี่ยังเต็มไปด้วยนกนานาชนิดที่บินวนอยู่บนท้องฟ้า และสัตว์เล็กๆที่อาศัยอยู่บนแผ่นดิน เขาแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง บนเกาะนั้นเพนโลได้พบกับนกเพนกวินอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่อาศัยอยู่ที่นั่นมานานแล้ว เพนกวินเหล่านี้มีขนาดเล็กกว่า และมีขนที่สวยงามพวกเขาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และมีความเป็นมิตรเพนโลได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่ทำให้เกาะนี้พิเศษก็คือความอบอุ่นจากกระแสน้ำอุ่นใต้ทะเลที่ป้องกันไม่ให้เกาะนี้ถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็งเพนโลใช้เวลาหลายวันบนเกาะปริศนาสำรวจและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เขาได้เป็นเพื่อนกับเพนกวินบนเกาะ และทุกคนต่างก็ประทับใจในความกล้าหาญของเขา เมื่อเวลาผ่านไปเพนโลเริ่มคิดถึงบ้านเขาคิดถึงพ่อแม่ และเพื่อนๆที่รอคอยการกลับมาของเขาเขา จึงตัดสินใจที่จะกลับบ้านพร้อมกับประสบการณ์ และเรื่องราวที่น่าจดจำเขาขอบคุณเพนกวินบนเกาะที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น และบอกลาลูมาที่ช่วยให้การเดินทางของเขาประสบความสำเร็จ เพนโลกลับมาถึงบ้านพร้อมกับเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ และความภูมิใจในตัวเองเขาเล่าให้เพื่อนๆและครอบครัวฟังถึงเกาะปริศนาที่เขาค้นพบทุกคนต่างทึ่งในความกล้าหาญของเพนโล และตั้งแต่นั้นมาเขาก็กลายเป็นเพนกวิน ที่มีชื่อเสียงในอาณาจักรน้ำแข็ง และเรื่องราวของเพนโลก็กลายเป็นตำนานเล่าขานต่อไปในอาณาจักรของเพนกวิน ที่เล่าถึงเพนกวินตัวน้อยที่มีหัวใจอันยิ่งใหญ่ ไม่มีความฝันใดที่เป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีความกล้าหาญและไม่ยอมแพ้